7 เทคนิคการเลือกรองเท้าวิ่งสำหรับผู้หญิงก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องเล็กพัชรินให้ด้วยนะคะ 1. เลือกซื้อรองเท้าวิ่งโดยเฉพาะรองเท้าวิ่งส่วนมากจะออกแบบมาเพื่อรับแรงกระแทกได้ดีและน้ำหนักเบาควรจะเลือกเป็นรองเท้าวิ่งโดยเฉพาะดีกว่าค่ะ 2. เลือกรองเท้าวิ่งให้เหมาะกับประเภทฝ่าเท้าของเรานะคะเท้าปกติและอุ้งเท้าสูงไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่ากับเท้าแบนดังนั้นควรจะเลือกรองเท้าที่มีลักษณะเสริมบริเวณอุ้งเท้าเพื่อให้ฝ่าเท้ามีส่วนเว้ามากขึ้นนั่นเองค่ะ 3. เลือกขนาดรองเท้าวิ่งให้พอดีโดยให้ปลายรองเท้าเนี่ยยาวกว่านิ้วที่ยาวที่สุดประมาณครึ่งนิ้วและด้านหน้ารองเท้านะคะควรจะเหลือที่ว่างเล็กน้อยค่ะ 4. เลือกให้เหมาะสมกับลักษณะการวิ่งควรจะเลือกรองเท้าที่มีส่วนรองรับแรงกระแทกที่ดีพื้นรองเท้าที่มีดอกยื่นออกมา support การวิ่งเป็นเวลานานช่วยในการเกาะพื้นผิวและการลื่นค่ะ 5. รองรับแรงกระแทกได้ดีมีการออกแบบพื้นรองเท้าที่หนานุ่มและควรจะสวมใส่สบายในขณะวิ่งด้วยนะคะ 6. น้ำหนักเบาและระบายอากาศได้ดีอย่าลืมลองสวมแล้วก็ลองวิ่งเหยาะๆเบาๆเพื่อเช็คว่ารองเท้าวิ่งมีน้ำหนักเหมาะสมสำหรับเราหรือไม่ 7. มีความยืดหยุ่นที่เหมาะสมสามารถทดสอบความยืดหยุ่นของรองเท้าด้วยการจับปลายรองเท้างอขึ้นด้านบนเพื่อสังเกตว่ารองเท้ามีความยืดหยุ่นมากน้อยแค่ไหนรองรับสรีระของเท้าในขณะที่วิ่งค่ะนำเคล็ดลับต่างๆเหล่านี้ไปเลือกรองเท้าวิ่งคู่ต่อไปนะคะเพื่อที่จะได้เหมาะสมกับสรีระแล้วก็ร่างกายของตัวเองค่ะ